ค่ะธรรมะสวัสดีนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูฤทัยทิพย์เจริญนะคะอ่าจากหน่วยที่ จากชั่วโมงที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อวานนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทของเซลล์ใช่ไหมคะอ่าทบทวนเกณฑ์ในการจำแนกดูจากจำนวนของเซลล์เป็นเป็นเกณฑ์นะคะ ก็คือสัตว์เซลล์เดียวกับสัตว์หลายเซลล์ใช่ไหมคะสัตว์เซลล์เดียวได้แก่อะไรบ้างพอจำได้ไหม มีรูปร่างที่ไม่แน่นอน มีรูปร่างเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้น อย่างเช่นอามาอะมีบานะคะอะมีบา ถ้าสัตว์หลายเซลล์ก็อย่างเช่นมนุษย์เราจำเลยว่าเราเป็นสัตว์หลายเซลล์ เกณฑ์ที่สองดูจากอะไรคะจำได้ไหม เกณฑ์ที่สองดูจากการสร้างอาหารนะคะ สร้างอาหารเองได้กับสร้างอาหารเองไม่ได้ สร้างอาหารเองได้ก็คือพืชนั่นเอง พวกที่มีคลอโรฟิลล์นะคะ ส่วนที่ไม่สามารถสร้างอาหาร ได้ก็คืออย่างเช่นพวกมนุษย์เรา เพราะในร่างกายของมนุษย์เราไม่มีคลอโรฟิลล์นั่นเองนะคะ อ่า ทวนแค่ สองอย่างเกณฑ์ในการจำแนกประเภทของเซลล์ อ่า ทีนี้เรามาดูโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ นะคะ เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ครูยกตัวอย่างอย่างเช่นในเซลล์พืชเนี่ยมันจะมีผนังเซลล์ใช่ไหมลูกที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว สี่ห้า ปีเนี่ยมันยังสามารถที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ของเราได้ก็เพราะว่าพืชนั้นมีผนังเซลล์แต่สัตว์นั้นไม่มีผนังเซลล์นะคะ อ่าเรามาดูวันนี้เราจะเรียนรู้หน้าที่แล้วก็โครงสร้างนะคะ เขาบอกว่าพืชหรือสัตว์ต่างก็ประกอบด้วยเซลล์เล็กๆส่วนประกอบบางส่วนคล้ายคลึงกันนะคะอย่างเช่นมีเยื่อหุ้มเซลล์มีไซโทพลาซึมและมีนิวเคลียสเหมือนกันนะคะและมีส่วนประกอบบางส่วนที่แตกต่างกันโดย เซลล์พืชมีผนังเซลล์อ่ะตรงนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างให้หนูจำได้ไหมเอ่ย มีผนังเซลล์นะคะตรงนี้เนี่ยผนังเซลล์ที่จะสามารถยังไงลูกป้องกันหรือว่าทำให้เซลล์นั้นสามารถรักษารูปทรงของมันให้คงรูปได้นะคะในพืชจะมีข้อที่แตกต่างก็คือผนังเซลล์ที่เราเห็นได้เด่นชัดใช่ไหมคะลูกแล้วก็มีอะไรอีก อ่ามีคลอโรฟิลล์ตัวนี้สารสีเขียวที่พบในพืชคลอโรฟิลล์นะคะส่วนสัตว์ไม่มีผนังเซลล์และไม่มีคลอโรฟิลล์แต่สัตว์จะมีเซนทริโอลนะคะเซนทริโอลข้อแตกต่างแต่เซลล์พืชไม่มีนะคะอ่าตรงนี้เดี๋ยวคุณครูเขียนให้เพื่อที่จะเห็นชัดเจน พืช พืชมีอะไรคะลูกเมื่อกี้ผนังเซลล์ผนัง ผนังเซลล์นะคะแล้วก็คลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ อ่าคลอโรฟิลล์อันนี้คือพืช ส่วนสัตว์มีอะไรคะอ่าวงตรงนี้ครูขีดตรงนี้ก็แล้วกัน สัตว์นะคะ มีเซนทริโอลนะคะ และที่เห็นได้อย่างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปทรงนะคะ ลักษณะของรูปทรงถ้าเป็นเซลล์พืชนะคะ เซลล์พืชจะมีลักษณะรูปทรงที่เป็นเหลี่ยมนะคะ เหมือนกับรังผึ้งที่ ชวานกับสไลเดอร์บอกนะคะ เหมือนกับรังผึ้งที่ต่อต่อกันเป็นแบบเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นสัตว์ก็จะเป็นประมาณทรงกลมแบบนี้นะคะลูก ข้อที่แตกต่างนอกจากจะดูจากผนังเซลล์คลอโรฟิลล์แล้วก็เซนทริโอลเนี่ย เราก็จะดูจากรูปร่างอีก ตัวหนึ่งนะคะ อ่ะที่เรามาดูนะคะ องค์ประกอบหรือว่าโครงสร้างของเซลล์พืชก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมานักเรียนจะได้ทำเปเปอร์มาเช่กระดาษทิชชู่เป็นกลุ่มนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะมอบหมายงานหรือว่าจะทำตอนนี้ดูสถานการณ์ก่อนว่าเราจะได้เปิดเทอมวันไหนถ้าไม่ได้เปิดง่ายคุณครูก็จะสั่งให้ทำมาจากบ้านเลย แต่ถ้าได้เปิดเร็วก็มาทำกันที่โรงเรียนนะคะ เคยทำหรือเปล่าเปเปอร์มาเช่เอากระดาษทิชชู่มาทำนะคะ อ่ะโครงสร้างหรือว่าส่วนประกอบของเซลล์พืชประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ามาดูส่วนที่หนึ่งเยื่อหุ้มเซลล์ อืมหนึ่งเยื่อหุ้มเซลล์เปลี่ยนสีก่อนลูก อ่าเยื่อหุ้มเซลล์นะคะอ่าสองคลอโรพลาสต์ซึ่งคลอโรพลาสต์ตัวนี้จะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์นะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้เหมือนกับถั่วแดงที่เว้ากันนะคะที่ด้านที่มันเว้านี่ประกบเข้าหากันปากใบเปิดคายน้ำกับออกซิเจนเมื่อเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพราะว่าคลอโรพลาสต์ตัวนี้เป็นรงควัตถุของคลอโรฟิลล์เพื่อที่จะดูดแสงจากดวงอาทิตย์เอามาใช้ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะอ่าส่วนที่สามมีอะไรอีกในส่วนประกอบของพืชนะคะ ไซโทพลาซึมนิวเคลียสอ่านี่นิวเคลียสแล้วก็ไมโทคอนเดรียนะคะไมโทคอนเดรียที่เป็นตัวบอกอีกว่าถ้าในพืชจะมีลักษณะเล็ก อ่าคุณครูเขียนตรงนี้เล็กแต่ในในอ่าในสัตว์จะมีขนาดใหญ่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไมโทคอนเดรียครูพูดผิดลูกในพืชจะใหญ่ ในพืชจะใหญ่นะคะ ใหญ่ ลักษณะใหญ่ แต่ในสัตว์จะมีขนาดเล็กนะคะอ่าแล้วก็แวคิโอลนะคะแวคิโอลผนังเซลล์ตรงนี้แหละที่เป็นตัวการจำแนกว่าเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์นอกจากจะดูจากรูปร่างแล้วก็ไลโบโซมอ่ามาทวนอีกรอบหนึ่งส่วนประกอบของเซลล์พืชประกอบไปด้วยหนึ่งส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์สองคลอโรพลาสต์หรือว่าคลอโรฟิลล์นะคะเป็นรงควัตถุกันสามไซโทพลาซึมสี่นิวเคลียสห้าไมโทคอนเดรีย แล้วก็หกแวคิโอเจ็ดผนังเซลล์ผนังเซลล์ตัวนี้มีหน้าที่เปรียบเสมือนกับลุงยามที่อยู่หน้าโรงเรียนเราป้องกัน บุคคลภายนอกไม่ให้เข้ามาแต่ถ้าเป็นผนังเซลล์ของ สัตว์ไอ้ของพืชเนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหรือว่าสารเข้ามาในเซลล์นั่นเองนะคะและยังรักษารูปทรงของให้ของพืชให้คงรูปอยู่ได้แล้วก็องค์ประกอบอันสุดท้ายก็คือไลโบไลโบโซมนะคะอ่าเรามาดูของเซลล์ เซลล์สัตว์กันบ้างดูเซลล์พืชไปแล้วอ่ามาดูของเซลล์สัตว์ประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างอ่า Golgi complex นะคะเซนทริโอลไมโทคอนเดรียนิวเคลียสแล้วก็ไซโทพลาซึมเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ไลโบโซมกับไลโซโซมในสัตว์จะมีไลโซโซมแต่ในพืชไม่มีนะคะไลโซโซมแล้วก็ในพืช ในสัตว์จะไม่มีผนังเซลล์นะคะจะมีแค่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะนักเรียนก็ดูทวนอีกรอบนึงหรือจะไปดูจากหนังสือได้องค์ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์เพราะจะมีแบบทดสอบส่งไปให้ที่บ้านของนักเรียนด้วยหรือถ้าได้เปิดเรียนเร็วก็จะมาทดสอบที่โรงเรียนอ่าทีนี้เรามาดู ส่วนประกอบและหน้าที่สำคัญของเซลล์ผนังเซลล์มีหน้าที่อะไรนะคะอยู่ด้านนอกสุดของเซลล์พืชประกอบด้วยสารเซลลูโลสเป็นหลักทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงห่อหุ้มป้องกันอันตรายที่คุณครูพูดไปนะคะป้องกันป้องกันอันตรายให้กับเซลล์อ่าผนังเซลล์นะคะส่วนเยื่อหุ้มเซลล์นะคะเป็นตัว เยื่อเลือกผ่านนะคะเป็นเยื่อเลือกผ่านแล้วก็โพ ไซโทพลาซึมนะคะหรือว่าอ่านว่า โพโทพลาซึมก็ได้ประกอบภายในเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ หรือว่าเรียกว่าออร์แกเนลนะคะเป็นของเหลวสามารถที่จะสร้างอาหารให้กับเซลล์ได้แต่ในส่วนของไซโทพลาซึมก็จะมีองค์ประกอบที่คุณครูพูดตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะคะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างคลอโรพลาสต์มีไลโบโซมมีกอจิบอเอ่อกอจิคอมแพค มีเซนทริโอลมีแวคิโอลมีไมโทคอนคอนเดรียนี้คือส่วนของไซโทพลาซึมแล้วก็อ่าต่อไปนิวเคลียสนิวเคลียสตรงนี้จะพบเซลล์ของเซลล์ทุกเซลล์มีหน้าที่ในการควบคุมการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมนะคะอ่าเขาบอกว่าเป็นโครงสร้างที่อยู่ตรงกลางของเซลล์เซลล์ที่ อ่าเป็นเซลล์ที่อยู่ตรงกลางของเซลล์ทุกเซลล์นะคะโดยทั่วไปแล้ว มีนิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานหรือว่าควบคุมการถ่ายทอดเนี่ยตรงนี้ทางพันธุกรรมควบคุมการสังเคราะห์สารประกอบไปด้วย นิวเคลียส เยื่อหุ้มนิวเคลียสเป็นเยื่อบางๆที่มีรูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปนะคะอ่าเนี่ยก็คือตัวที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นั่นเองนะคะลูกอ่าอันนี้ส่วนประกอบของเซลล์พืชน่าจะจำได้นะคะก็ดูเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสมีนิวเคลียสมีไลโบโซม ไลโบโซมนะคะแต่ถ้าในสัตว์ก็จะมีไลโซโซมด้วยแต่นี้มีแค่ไลโบโซม กอจิคอมแพคไซโทพลาซึมไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์เยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ผนังเซลล์ตัวที่จะจำแนกว่าเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์นอกจากรูปร่างแล้วก็จะมีผนังเซลล์กับอะไรคะคลอโรพลาสต์ใช่ไหมคะที่เราพบเฉพาะในเซลล์พืชไม่พบในเซลล์สัตว์อ่าส่วนในส่วนประกอบของเซลล์สัตว์ที่พืชไม่มีก็คือ คืออะไรคะ เซนทริโอลใช่ไหมคะอ่าส่วนประกอบของเซลล์สัตว์ประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มนิวเคลียสนิวเคลียสไลโบโซมกอจิคอมแพคไมโทคอนเดรียไซโทพลาซึมแล้วก็นิวเคลียสอันนี้คือส่วน ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะอ่าเรามาดูเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดทั้งพืชและสัตว์ประกอบด้วยหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือเซลล์แต่รายละเอียดของเซลล์แตกต่างกันเซลล์พืชมีทวนอีกรอบหนึ่งนะคะมีผนังเซลล์เพื่อให้ความแข็งแรง ให้ความแข็งแรงให้กับเซลล์อ่าให้ความแข็งแรงแต่เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์เซลล์พืชมีคลอโรพลาสต์เพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงแต่ในเซลล์สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์ส่วนใหญ่ ของพืชมีลักษณะคงรูปและรูปร่างเป็นเหลี่ยม และส่วนใหญ่ของสัตว์จะมีลักษณะคงรูปและรูปร่างค่อนข้างกลมรีอันนี้คือสรุปนะคะลูกสรุป สรุปข้อแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นั่นเองนะคะ อ่าเรามาดู เซลล์ชนิดเดียวกันมาอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่มอ่าเป็นกลุ่มเซลล์เพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่าง เรียกว่าเนื้อเยื่อจริงๆก็คืออันนี้ครูจะสรุปให้การจัดระดับนั่นเองนะคะลูกจากเซลล์ อ่านักเรียนอ่านเองได้แต่คุณครูสรุปให้สั้นๆตรงนี้ จากเซลล์อ่า เซลล์ทำงานร่วมกันกลายไปเป็นเนื้อเยื่อ อ่าเนื้อเยื่ออย่างเช่นก็คือเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจินั่นเองนะคะ ระหว่างเซลล์ไข่ ของผู้หญิงกับเซลล์อสุจิของผู้ชายสเปิร์มมาเจอกันก็จะเกิดการแบ่งเซลล์นะคะ หรือว่ารวมเซลล์กันมาเป็นเซลล์เนื้อเยื่อหรือว่ามาเป็นเนื้อเยื่อจากเนื้อเยื่อทำงานร่วมกันกลายไปเป็นอวัยวะ อย่างเช่นอวัยวะอะไรบ้างในร่างกาย ปากหูจมูกลิ้นตับไต อะไรต่างๆในร่างกายเราเรียกว่าอวัยวะ อย่างเช่นระบบย่อยอาหารหรือว่าระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร อย่างเช่นเรากินข้าวเคี้ยวข้าวลงไป ผ่านคอหอยผ่านไปที่หลอดอาหารผ่านไปที่กระเพาะ อาหารผ่านไปที่ลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดพลังงาน หรือว่าไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นอุจจาระของเราก็คือมีอวัยวะทำงานร่วมกัน ย่อมกลายไปเป็นระบบ นะคะ จากระบบทำงานร่วมกันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือ การจัดระดับในร่างกายสรุปในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนรู้ครูสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ เราจำแนกออกมาเป็นเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ข้อที่แตกต่างเห็นได้อย่างชัดเจน หนึ่งดูจากรูปร่างนะคะ รูปร่างใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเซลล์พืชก็จะเป็นเหลี่ยมจำได้เนาะชวานหรือว่าสไลเดอร์ ที่เอาไม้เคาะมาส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ สอง ที่แตกต่างก็คือในพืชจะมี คลอโรพลาสต์หรือว่าคลอโรฟิลล์นะคะ แล้วก็สามมีผนังเซลล์นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างที่หนูสามารถที่จะจำแนกว่าเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ ส่วนในสัตว์ก็จะมีเซนทริโอล มีไลโซโซมนะคะ แล้วก็ลักษณะกลม รีนะคะ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ของสัตว์ รูปร่างกลมรีนะคะอ่า ในชั่วโมงนี้นะคะลูก นักเรียนให้การบ้านหนึ่งข้อ ให้นักเรียนเขียน โครงสร้างหรือว่าองค์ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ยังไม่ต้องวาดนะคะลูก ให้เขียนโครงสร้างและหน้าที่ หรือจะเอาแค่โครงสร้างพออ่าเอาแค่โครงสร้างก่อนก็ได้นะคะ การบ้านให้หนึ่งข้อ ให้นักเรียนเขียนโครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ แล้วส่งมาให้คุณครู ทางไลน์นะคะ โทษทีนะคะ ลูกเมื่อกี้ น่าจะมีอุบัติเหตุอยู่ที่หน้าโรงเรียนเราได้ยินเสียงที่มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะ มาโดนที่ช่วงเวลาที่คุณครูอัดคลิปพอดีเลยนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งการบ้านครูให้นักเรียนเขียนโครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืชประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และเซลล์สัตว์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ให้การบ้านหนึ่งข้อนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวนักเรียนให้ดีด้วย แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะ เพราะว่าจะได้เป็นคะแนนช่วยให้กับนักเรียนด้วย นักเรียนคนไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะทักไลน์มาหาคุณครูได้ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ